อัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของการเปิดเทอมนะคะคุณผู้ชมตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการค่ะเคาะเลื่อนในส่วนของการเปิดเทอมสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ยังคงมีตัวเลือกรายวันนะคะซึ่งล่าสุดอยู่ที่ รายใหม่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายทำให้มีผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศตอนนี้กระจายแล้วค่ะ ในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายที่จะเลื่อนในส่วนของวันเปิดเทอมสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปส่วนจะเป็นวันไหนวันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันในช่องนะคะหากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะเอาละค่ะกลางปฏิทินในส่วนของเปิดเทอมสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะล่าสุดกระทรวงศึกษาธิการค่ะเคาะเลื่อนในส่วนของเปิดเทอมออกไปนะคะคุณผู้ชมโดยเลี่ยงติดเชื้อของโควิด สิบเก้า ซึ่งจากแผนเดิมนะคะจะอยู่ที่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ทีนี้พอมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะทำให้มีผู้ติดเชื้อรายวันสะสมอยู่ยอดผู้ติดเชื้อก็ยังคงอัพ สองพัน ในทุกๆวันนะคะล่าสุดผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะ ซึ่งขณะที่รัฐบาลก็มีมาตรการออกมาในส่วนของการห้ามออกนอกพื้นที่นอกบ้านหรือว่าถ้าออกนอกพื้นที่ก็ต้องสวมใส่แมสนะคะคุณผู้ชมถ้าหากไม่สวมใส่แมสหรือว่าหน้ากากอนามัยก็จะโดนปรับอยู่ที่ สองหมื่น บาทเพราะฉะนั้นล่าสุดนะคะนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะซึ่งเปิดเผยหลังการประชุมกับหน่วยงานในสังกัดไม่ว่าจะเป็นกพฐ กอส กช และก็กศนนะคะว่าที่ประชุมนะมีมติเลื่อนเปิดเทอมในส่วนของภาคเรียนที่หนึ่งสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมซึ่งเป็นกำหนดเดิมที่จะต้องเปิดเรียนนะคะเลื่อนออกไปเป็นวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย โดยกำหนดการแล้วก็แนวทางในการดำเนินการในช่วงของระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเนี่ยค่ะ ให้สถานศึกษาครูแล้วก็บุคลากรเตรียมความพร้อมในด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อรองรับการเปิดภาคเรียนใหม่แล้วก็สื่อสารทำความเข้าใจกับผู้ปกครองแล้วก็จัดกิจกรรมเสริมให้แก่นักเรียนด้วยนะคะอาจจะใช้ระบบออนไลน์หรือว่าเรียนออนไลน์เป็นหลักค่ะทั้งนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะประเมินเป็นระยะสำหรับโรงเรียนที่อยู่นอกเขตเมืองซึ่งจะได้รับผลกระทบไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่มากนะคะสามารถเตรียมจัดการเรียนการสอนในรูปแบบปกติเป็นหลักเกณฑ์เดิมส่วนกำหนดภาคเรียนที่หนึ่งสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เป็นไปตามปฏิทินที่กำหนดไว้คือ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเอาละค่ะ หนึ่ง มิถุนายนเปิดภาคเรียนใหม่ส่วนการเรียนการสอนสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีความเสี่ยงมากเดี๋ยวรอในส่วนของทางกระทรวงศึกษาธิการสรุปออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็เลยแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับคุณผู้ชมทราบหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ